สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ hope ประกายแสงแห่งความหวังความสุขถ้าแบ่งปันกันไปก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเสมอความทุกข์ถ้าแบ่งปันกันไปก็จะลดเป็นครึ่งหนึ่งเสมอกำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากท่านผู้ชมมารู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านกำลังใจกับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมาเยี่ยมครอบครัวของน้องใหม่ครอบครัวนี้ ลำบากมากครับ เพราะว่าหนึ่งอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์คุณพ่อเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ มีปุ่มปมขึ้นมาตามตัวหรือสมัยก่อนเขาเรียกว่าเท้าแสนปมแล้วก็ติดกับน้องไหมน้องใหม่ น้องตูนติดหมดเลยสามคนแต่คุณแม่นี่ไม่เป็นน้องไหม ครูไม่ให้ไปโรงเรียนเพราะว่าเพียงแค่ว่าจะไปติดเพื่อน ลูกเกิดมาเนี่ยตั้งแต่กำเนิดเลยเนี่ยเป็นเลยหรือว่าเพิ่งมาเป็น
เพิ่งเพิ่งเป็นตอนตอนหลังครับผมเป็นประมาณตอนเจ็ดขวบได้ครับ
เจ็ดขวบ น้องไหมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสองจ้ะ
สิบสองโอ้โหนี่ขึ้นเข้าปากนะมีขึ้นปากขึ้นที่ที่ที่ริมฝีปากที่ตามตัวนี่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ใช่คนพิการใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้เงินจากช่วยเหลือจากอะไรเลย
ครับไม่ได้ครับ
ทุกวันนี้ มีอาชีพอะไรครับ
ขายของทั่วไปครับ
ขายของทั่วไปได้วันละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่แน่นอนประมาณร้อยบาทได้ครับ
ท้อแท้ไหมเกี่ยวกับชีวิต
มีครับ มันก็มีครับ
ถ้าลูกไม่มีข้าวกินเนี่ย เราจะทำยังไง
ก็ ก็ต้องพยายามหาให้ได้ครับบางครั้งถ้าไม่มีก็ไปหาหลวงตา
ตัวเราอดไม่เป็นไร ถ้าขอได้อยากจะขออะไร
รักษาสองคนครับ
หมอบอกไหมว่ามีวิธีรักษาอะไรไหม
หมอเคยบอกว่ามันไม่มีตัวยาที่รักษาครับ
เอาละครับวันนี้นะครับรายการ hope นะครับประกายแสงแห่งความหวังนะครับมอบนะครับเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องไหมนะครับ
ในนามของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอเป็นกำลังใจให้คุณอุทัยและครอบครัว ให้ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกๆคนได้ก้าวต่อไปด้วยความหวัง เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย
ช่วยให้ลูกหลานของเราไม่สูญเสียโอกาสทางการศึกษา
เติมเต็มความฝันของผู้ด้อยโอกาสไม่ให้สูญสลาย
ร่วมปกป้องสิ่งแวดล้อมไม่ให้สูญหาย
ดูแลรักษาศิลปวัฒนธรรมไม่ให้สูญสิ้น
สิ่งดีๆเหล่านี้คือส่วนหนึ่งที่ได้รับจากน้ำใจของคุณทุกๆคน